เอฟเอคัพรอบ 3 นะครับ Premierleague เรียกว่าเล่นเป็นรอบแรกนะครับและอาร์เซนอลก็เล่นรอบนี้รอบแรกด้วยเช่นกันครับไม่รู้ใครมือดีครับไปจับโดนอาร์เซนอลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะตั้งแต่ รอบแรกที่ลงเล่นเลยทีเดียวนะครับอ่ะคลิปนี้นะฮะชอบไม่ชอบนะฮะดีไม่ดีก็ต้องลุยแล้วแหละครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ preview กันหน่อยครับความพร้อมจะเป็นอย่างไรจะรอดรายการนี้ไปถึงแค่ไหนลงไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับและคลิปนี้ครับคุยกันก่อนเกมนะฮะเกมที่อาร์เซนอลจะลงเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมอีกครั้งหนึ่งครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ได้ลงเล่นใน Premierleague นะอันนี้เป็น FA ครับนะฮะฟุตบอลถ้วยรายการที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะก็ว่ากันว่าเป็นรายการที่อาร์เซนอลเนี่ยก็ อยากได้แหละนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะโปรแกรมมันเยอะเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เรียงกันแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับอยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันนะครับก็สำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับคิดเห็นอย่างไรคิดว่าอาร์เซนอลจะเรียกว่าผ่านไปสู่รอบถัดไปได้ไหมหรือว่าจะหยุดแค่นี้แหละนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาได้ก็แล้วกันลองทายสกอร์กันมาก็แล้วกันนะครับอ่ะถ้ายังคิดไม่ออกเดี๋ยวผมมีความพร้อมมาฝากกันครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งอาร์เซนอลก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลจะมีตัวไม่พร้อมอยู่ทั้งหมด4คนนะครับเท่ากับแมนยูเลยนะอาร์เซนอลจะไม่พร้อมตัวหลักๆก็เป็นบูกาโยซาก้าเบนจามินไวท์โทมิยาสึแล้วก็อีธันวาเนลี่นะครับ ทางฝั่งแมนยูก็4คนเหมือนกันนะโดยบังเอิญนะ จริงๆแรดฟอร์ดเรียกว่าไม่พร้อมได้ไหมอ่ะเรียกว่าโดนตัดออกจากทีมนี้ไหมนะฮะแล้วก็มีลุคชอลินเดเลิฟแล้วก็เมสันเมาส์นะครับที่จะไม่พร้อมในเกมนี้นั่นเองนะครับทำให้หน้าตา 11 ผู้เล่นตัวจริงครับอาร์เซนอลจะมาในระบบเก่งก็คือ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดวิดรายานะกองหลัง 4 คนเนี่ย แอบส่วนตัวแอบคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยน rotation บ้างนะครับ เกมที่แพ้นิวคาสเซิลในคาราบาวคัพล่าสุดเนี่ยใช้ไมค์ลูอิสเองเป็นไควาสเคลลี่นะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับขวาผมเชื่อว่า น่าจะเป็นจูเลียนทิมเบอร์นะครับส่วนเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยแอบรู้สึกว่า1ใน2คนนี้จะได้พักก็คือซาลิบากับมากาเยสเนี่ยผมคิดว่า1ใน2คนนี้จะได้พักและผมคิดว่าคนที่จะได้พักอ่ะ ถ้าเลือกหวยนะผมเลือกว่าเป็นมากาเยสได้พักนะฮะแล้วก็ส่งยาคุบกิวิอลงมาเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยผมเชื่อว่าจะใช้คาราฟิโอรีหรือหลุดไปถึงซินเชนโกเลยนะครับผมมองแบบนี้เลยนะผมว่าอาร์เซนอลเกมนี้จะ rotation ผู้เล่นครับเพราะว่ายังมีเกม Premierleague ลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางด้านของทอตแนมฮอสเปอร์รออยู่และรวมไปถึงโปรแกรมอันแน่นเอียดต่อจากนี้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะต้องมีสลับบ้างนะอ่ะไปกันต่อเลยครับแนว แนวรับน่าจะประมาณนี้กองกลางเนี่ยผมเชื่อว่าจะนำทัพมาโดยทางด้านของจอร์จินโญ่นะครับน่าจะเป็นตัวจริงในเกมนี้ แล้วก็มีมิเกลเมริโนเป็น box to box มาตินโอเดกาเป็น playmaker นะครับตัวสอดแทรกก็ยังคงเป็นโทมัสปาเต้เป็นทั้งเดคเคนไรส์อะไรพวกนี้ก็ยังสามารถเป็นตัวสอดแทรกที่เป็นตัวจริงได้นะแต่อย่างที่ผมบอกนะผมเชื่อว่าอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน rotation บ้างนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยผมเชื่อว่าหน้าเป้าเนี่ยนะครับหรือว่า false nine เนี่ยจะใช้ทางด้านของกาเบรียลเชซุสนะฝั่งซ้ายขวาเนี่ยมันตัวเลือกมันมีไม่เยอะจริงๆนะครับก็ต้องเป็นทอสซาเป็นกราเบรียลมาติเนลลี่นั่นแหละนะครับเพื่อที่จะเรียกว่ายังคงรักษาสมดุลภายในเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็ทีมเยือนเนี่ยผมเชื่อว่าจะมาชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดเต็มนะฮะก็ถ้าในระบบเก่งของเขาเนี่ยก็คือ 3-4-2-1 นะครับรูเบนอาโมริมจัดให้แน่นอนนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอังเดรโอนาน่าครับกองหลัง 3 คนครับผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับก็คือทางด้านแม็กควายอยู่ตรงกลางนะครับมัตไทเดลิกยืนขวาแล้วก็ทางด้านของลิซานโดมาติเนสยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะตัวที่จะสอดแทรกก็เป็นทางด้านของโยโรนั่นเองนะครับวิงแบ็ก มาสลาอุยนะครับหรือว่ามาสลาวีเนี่ยนะครับดีเลยนะครับน่าจะเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็เดียโกดาโลจะเป็นฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ คู่ตรงกลางเนี่ยทางด้านของอูกาเต้จะจับคู่กับคอบบี้เมนูนั่นเองนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยอามัดเดียโลนะครับยังไงก็ต้องลงตัวจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าโอ้โหยุคอาโมริมเนี่ยเขาถือว่าฟอร์มดีมากๆนะครับแล้วก็กัปตันทีมอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมด้วยเช่นกันครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยเลือกใช้ระหว่างเซิร์กซี่กับฮอยลุนนะครับซึ่ง ถ้าถามผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นฮอยลุนได้ลงก่อนนั่นเองนะครับนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งคู่นั่นเองครับฟุตบอลรายการนี้นะครับอาร์เซนอลจะเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับในเวลา 4 ทุ่มวันอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์ที่ 12 มกราคมนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำรอบ 3 ของ FA คัพเลยนะครับเพราะว่าคู่ใหญ่เนี่ยมันไม่มีชนกัน ในรอบ 64 ทีมนะทีม premiere league เนี่ยเพิ่งจะมาเล่นในรายการนี้ในรอบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหต้องแอบรู้สึกว่ามันแหมโอ้โหกว่าจะมาถึงรอบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมาจับฉลากมาปะแหมกันตั้งแต่เรียกว่าคู่แรกแบบนี้เลยนะแต่เอาละมันเจอกันแล้วก็ต้องลุยกันนะครับ วันนี้เอาไปดูฟอร์มการเล่นดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นก่อนหน้าเกมนี้นะครับ5เกมหลังสุดของมิเกลอาร์เตต้าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเพิ่งจะแพ้นิวคาสเซิลในเกมคาราบาวคัพเลกแรกนะครับส่วนรูเบนอาโมริมฟอร์มดีครับนะฮะเพิ่งยันเสมอหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเรียกว่าเกือบชนะที่แอนฟิลด์แล้วก็ว่าได้นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับเป็นผลงานที่ดีที่สุดในรอบ 5 เกมครับเสมอลิเวอร์พูล1นัดที่เหลือแพ้รวด 4 เกมเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับไม่น่าเชื่ออีกเรื่องนึงคืออายุเฉลี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับก็คือ 23 ปลาย 24 ต้นนะครับสำหรับทั้ง 2 ทีมเลยนะครับ Head to Head ล่าสุดที่เจอกันครับเป็นฝั่งอาร์เซนอลที่ดูดีกว่าพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับก็ชนะแมนยูไปทั้งหมด 4 ครั้งจาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็แพ้แมนยูไปครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโดยเกมที่แพ้เนี่ยเป็นเกม นัด pre-season ซะด้วยนะครับนะอ่ะนี่ก็เป็นสถิติก่อนพบกันระหว่างอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาดูการคาดการณ์เกมกันเลยดีกว่านะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเป็นไปอย่างที่ผมคิดไว้ก็คือมิเกล อาร์เตต้าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน rotation ขณะที่แมนยูอาจจะไม่ได้ rotation เพราะว่าได้พักมากกว่านิดนึงเพราะไม่ได้เล่นศึกฟุตบอลคาราบาวครับมาเนี่ยนะผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลนะครับที่ใช้ตัวสำรองลงเล่นสลับกับตัวจริงนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับน่าจะเล่นกับแมนยูอย่างสูสีมากกว่าเกมที่อาร์เซนอลเพิ่งเปิดบ้านชนะด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาผมมุมมองผมแบบนี้เลยนะวันนั้นเอาความเป็นจริงเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยถ้าไม่ได้ลูกตั้งเตะเนี่ยนะครับก็เรียกว่าผลงานไม่ได้ดีกว่าแมนยูแบบขาดลอยนะครับถึงแม้ว่าสกอร์มันจะ 2-0 นะแต่ผลงานจริงมันคู่คี่สูสีมากนะณวันนั้นนะครับมีช็อตเซฟของเดวิดรายาหลายๆครั้งนะเพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมง่ายของอาร์เซนอลเลยนะครับยิ่งถ้ามีการ rotation เนี่ย โอกาสแพ้มีเลยอ่ะผมใช้คำนี้เลยแล้วกันนะแฟนอาร์เซนอลอย่าโกรธกันนะผมมองแบบนั้นเลยนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลในเรื่องของเกมรุกเนี่ยดูจะมีปัญหาโดยเฉพาะ Creative Idea โดยเฉพาะวิธีคิดโดยเฉพาะวิธีการเข้าทำเนี่ยมาร์ตินโอเดการ์ด ไคฮาแวก โดนเชื้อไวรัสไข้หวัดเล่นงานนะครับทำให้เรียกว่าความครีเอทีฟมันตื้อตัน ผมพูดตรงๆเลยก็แล้วกันนะมันก็เลยแลดูแบบไม่ค่อยดูไหลลื่นเท่าไหร่อ่ะนะครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้เนี่ยโอ้โหโอกาสออกเสมอมีนะครับเว้นแต่ว่าอาร์เซนอลจะแบบใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบตั้งแต่แรกเลยนะครับอันนี้โอกาสอาร์เซนอลจะชนะมีเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยหวยจะออกที่เสมอนะครับ หวยจะออกที่เสมอแล้วก็ไปวัดกันว่าจุดโทษใครจะชนะคู่นี้ปีนี้นะครับ FA ครับนะปกติจะ replay นะแต่ว่าปีนี้ไม่ replay นะครับจบก็เรียกว่าหาผู้ชนะเลยนะครับเรียกว่าสุดท้ายก็ต้องมีโดยกงดีกายิงจุดโทษอะไรกันไปอย่างนี้เลยนะครับนะก็หวังว่านะครับคือมันดีนะที่มันเป็นอย่างนี้นะจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อเล่นไปเล่นมาอะไรเงี้ยโปรแกรมจะได้ไม่ต้องแน่นมากเกินไปนะครับและหวังว่านะครับถ้าเสมออาร์เซนอลอาจจะลุ้นชนะจุดโทษอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าใดๆก็ตามพลาดท่าเสียทีตกรอบก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายในมุมมองผมนะเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมทั้ง premiere league ทั้ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็คาราบาวครับเนี่ยมันก็แน่นมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะไปไม่ถึงแชมป์อ่ะผมก็มองว่าก็ตัดโปรแกรมตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไปตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยแต่ถ้าจะไปให้สุด เอาให้ถึงแชมป์นะพี่ต้านะครับอ่ะทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราอ่ะผมลืมฟันธงลงสกอร์ ผมฟันธงเลยเสมอกัน 1-1 ในเวลา 90 นาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปลุ้นเอาอีกทีหนึ่งว่าใครจะเป็นผู้ชนะนั่นเองแล้วกันนะครับทุกคนลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับว่าคู่นี้ออกมา จะเป็นอาร์เซนอลเจ้าบ้านหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะได้ผ่านเข้ารอบถัดไปนั่นเองนะครับและคลิปนี้ครับสนับสนุนโดย Celtic Thailand นะครับนะก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขากำลังทำการตลาดครับอยากจะชวนแฟนบอลนะครับทั้งเชียร์อาร์เซนอลเชียร์แมนยูหรือเชียร์หลาย ๆ ทีมเนี่ยนะครับปันใจไปดูลีกสกอตสักนิดนึงนะครับแล้วก็เซลติกก็ถือว่าเป็นทีมที่มีเรียกว่าแฟนบอลในสกอตแลนด์ค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากจะฝากแฟนชาวไทยด้วยนะครับเรียกว่าเหมือนมันมีลีกรองๆมาเรียกว่าไปดูเพิ่มเติมไปเชียร์เพิ่มเติมอีกสักหนึ่งทีมกันละกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีกิจกรรมด้วยนะอย่างที่ผมบอกนะพยายามทำการตลาดอยู่ก็เลยมีกิจกรรมเรื่องของเล่นเกมแจกของรางวัลมีทั้งเสื้อมีทั้งโทรศัพท์อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายแก่กองเลยนะครับใครอยากจะไปดูกิจกรรมเพิ่มเติมหรือไปร่วมสนุกกับเขาหรือไปทำความรู้จักทีมเซลติกก็ไปเข้าไปได้นะครับที่เซลติกไทยแลนด์นั่นเองนะครับที่ Facebook Fanpage เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นก็แล้วกันนะครับนะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทีมเซลติกนั่นเองนะครับผมจะมีว่าแล้วผมเดี๋ยวจะมีไปสหราชอาณาจักรไป UK นะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตลองแวะเวียนไปดูฟุตบอลสกอตแลนด์สักหน่อยนะครับเผื่อจะได้มีอะไรน่าสนใจมาฝากทุกคนด้วยกันละกันนะอ่ะนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับอย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาว่ากันครับว่า เข้ารอบหรือเปล่านะครับไปละสวัสดีครับ